คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี ซี Spin กับผมแมวดำอีกเช่นเคยนะครับ ยังอยู่กับอาแปะเหมือนเดิมนะครับ ไคเชนวิน นะ อาแปะใจดีหรือเปล่านะครับ มันแตกบ่อยเหลือเกินนะครับ ช่วงนี้อาแปะจ่ายดีมาก มาเล่นกันดูนะครับ นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้จะจ่ายเหมือนเดิมไหมนะครับ เพราะว่าหลายวันที่ผ่านมานี้ก็จ่ายดีอยู่เหมือนกันนะครับ เออ ไปเข้าเกม นะ วันนี้ผมมากับทุน ห้าร้อยยี่สิบหกจุดแปดศูนย์ กระตังนะครับ พี่สปินนะ ซื้อไหม ไม่ซื้อดีกว่า นะ นะ ไปที่เบส เอ่อ นะครับ สี่ นะ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น สี่แปด แล้วกันนะครับ วันนี้นะ ลอง ลองใช้สูตร สี่แปด ดู แต่ว่าอยากซื้อ free spin ยังเลยอ่ะ อืม มาเลย สามจุดหกศูนย์ อ่ะ ถ้ามันไม่เข้าไม่ได้ยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองซื้อ free spin ดูแล้วกันนะครับ แต่มาดีอยู่วะ ดีไหม ปั๊บ เออ สวย สวยอยู่ นะ มีเปล่า ไม่มี ปึ๊บ ปึ๊บ J สวย K กับฉาบ สวยอยู่ นะ สวยอยู่ ยังไง อ๋อ หมดแล้วเหรอ อืม เอาอีกได้ไหม อ่ะ อีกสักสิบดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยขยับไปแปดนะครับ ปั๊บ ปั๊บ สิบ อืม K scatter ไม่ค่อยมาเลยว่ะ ยังไง Y ไหม โอ้ ไม่เข้า J เออ สวย สวยอยู่ นั่น หมดอีกแล้ว อ่ะ ไป เบสแปดนะครับ นี่ อืม อีกสักพันได้ไหม ไป หลอกมันนะครับ หลอกมันเพราะเราหมุนพันครั้ง มันจะคิดว่าทุนเราเยอะนะครับ <laughs> นั่นไง สิงโตเห็นเปล่า อานุภาพของออโต้พันนะ J สวย ความเชื่อนี้ มาไหม ไม่มา มาไหม ไม่มา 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 โห scatter มาสามตัว ยังไง เค เออ เอ๊ะ หรือว่าวันนี้อาแปะ <laughs> แปะงกจังวะ นะ ปึ๊บ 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 โอ้โห เคครับ สวย กี่ครั้งแล้วเนี่ย จะสามสิบแล้ว คิว มาไหม ไม่มาว่ะ มาแต่แบบเนี่ย กระปุกกระปอย สี่ อืม จึ๊บ จึ๊บ พอละ พอเลย กลับไปที่เบ็ดสี่ครับ สิบครั้ง เอ๊ะ หรือเราจะซื้อ free spin ดีทุกคน อันนี้ดูค่า นี่เท่าไหร่อ่ะ สองร้อยสี่สิบเก้าอ่ะ ซื้อได้ไหมอ่ะ เจเจ คิว คิว กับ เอ เอ ไป อ่า มีอีกไหม K กับ A ครับ สวย ไม่ เออ สวยอยู่ สวยอยู่ สองจุดสี่ศูนย์ แต่ว่าทุน <laughs> หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ มาไหม มาไหม เออ สวย ปิด ส่งท้าย J ไปอีก เออ มีอีกไหม หมด อืม สี่ สองร้อยเหรอ ยัง ปึ๊บ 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 โอ้โห แต่ว่าไม่ ไม่มาเลยว่ะ สิบ โอ้โห ได้อยู่นะ ลากขึ้นไปถึงข้างบน ซื้อไหม ยังไงดี ซื้อก็ได้ มา กดไหม ไม่เอา ไม่กดนะครับ ไปเลย ยิ่งกดยิ่งได้น้อยนะครับ เดิมๆนี่แหละนะ ที่มันให้มา อืม สวย สิบเอง เออ สวย สวยอยู่ สวยอยู่ ขอคืนทุนหน่อยนะแปะ อู้ มาอีก สวยอยู่ เจ เออ ฉาบมา เออ สวย สวย เอ อัดคลิปอยู่ อืม ปั๊บ Q โอเค สวยอยู่ J ครับ Y สวย มีเปล่า มีเปล่า นี่อย่างงั้น เออ big win ครับ สามร้อยแปดสิบห้าจุดหกศูนย์นะครับ เมื่อกี้น้อง น้องชายมาทัก <coughs> อ่ะเหนียวคอจังเลยอ่ะ เป็นไรอ่ะ ช่วงเนี้ย Y ครับ สวย รวบไปดีเต็มกระดาน มีเปล่า big win ครับโอ้โหมึงขึ้นพันแล้วนะ ได้ยุ ได้กลับมายุ <laughs> สูตรไม่เข้าก็นี่แหละ การซื้อ free spin จะเยียวยาเรานะครับ mega win แต่มันต้องได้ด้วยนะ <laughs> ถ้าซื้อเราไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ ก็เรื่องของคุณ แต่ผมได้ไง เออ สี่ร้อยแปดสิบครับผม super mega win สวยโลนโหภาพสวยอะ ปั๊บ เคเคมา พุไหม ไม่ เออ ไปครับ ยอดรวม total หนึ่งพันยี่สิบห้าจุดหกศูนย์เมกะเฮิรตซ์ครับผม สวยงามอยู่นะ อืม ต่อไหม ต่อดีไหมนะ <laughs> ไม่อยากต่อเลยอ่ะ อืม สักนิดไหม สิบ อ่ะ สักสองสามครั้งนะครับ เรามีอยู่เลย เหลือเศษอยู่สี่สิบห้านะครับ มา ปั๊บ เค เออ มา มาเปล่า นี่ ได้มาอีกหน่อยนึง ทีดิ อีกทีดิ อีกทีดิ อ่ะ โอเค ไม่มาละ นะ กับทุน เท่าไหร่ผมใช้ทุนไปเท่าไหร่ อ่า ห้าร้อยป่ะ นะครับ ใช้สูตร เอ่อ สี่แปด อืม ไม่เข้านะครับ ซื้อ free spin แม่งเลย ได้มาอยู่ที่จบที่พันเจ็ดจุดแปดศูนย์กระตังนะครับ เออ ก็ได้อยู่ แปะเริ่มแข็งแล้วอ่ะ นะ ไม่ค่อยจ่ายละ ผมเล่น ช่วงนี้เล่นอาแปะบ่อยมากเลย <laughs> มันคงแบบ ลื้ออีกแล้วเหรอ เนี่ย ตรงนี้กูไม่จ่ายให้ลื้อละกันนะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ